ต้นพลูครับ
อะไรครับ
ทำไมยางลบต้นพลูถึงเป็นแบบนี้ลูก
เพจผล อ๋อเรื่องนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
คือว่าบูเขาเอามาอม
อ่ะบูเอามาอม
แล้วก็เขาก็ไม่เขาไม่ขัดแต่ว่าเขาแค่ไม่รู้
อ่าฮะ
ว่านี้ไม่ใช่อาหาร
อือฮึ
แต่ว่าเขาเหมือนมินนี่แต่ว่าเขาทำเหมือนของเหมือนมินนี่อ่ะ
อืม
มันก็ตอบขอบ
เขาชอบเอาของไปอมว่าทำไมก้อนใหญ่ๆมันเหลือแค่นี้ หนูทำยังไงมัน
คนหนึ่งฉีกแล้วก็จิ้มคนยืมหนูได้ใช้อีกชิ้นหนึ่ง
อ๋อหนูฉีกยางลบให้เพื่อนยืม แล้วเพื่อนยืมแล้วเพื่อนเอาคืนหนูไหม คืนไว้ไหนไหนไหน
เดี๋ยวคือว่าเดี๋ยวมันไม่เกินไป เดี๋ยวตอนนี้หนูเห็นแต่ว่าตอนนี้หนู ยังไม่ได้อยู่ อันนี้คืออะไร
เจอไหมอีกอันหนึ่ง
เดี๋ยวมัน ในกระเป๋าไม่เกินไปอยู่นะ เดี๋ยวในกระเป๋าไม่เกินไป ก็หนวดกระบองก็ได้
อืม
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเดี๋ยว
เออไม่เป็นไรหนูหาก่อน
เสื้อไว้กันคัดก่อน
ไม่ต้องคัดไม่ต้องมาบอกคัด หาให้เจอ สรุปว่าหาไม่เจอใช่ไหม
แล้วก็หนูเห็นสีส้มมันนึงแล้วก็ มันอยู่ที่โรงเรียน
ใช่เปล่า
ถ้าไม่ที่โรงเรียนเรียน
อืมสรุปบูชอบเอายางลบไปอม
แล้วก็ทุกคนเขาชอบอมทุกอย่างในโรงเรียนของคนทุกคนอะ
ใครชอบอม
บู
บูชอบเอาไปเอาของคนอื่นบูก็อมเหรอลูก
อมของของหนูด้วย
โอเค
เพราะบูเขาแค่ไม่เข้าใจ เฉยๆแต่ว่าแค่ไม่อยากเจอเทม
อะไรนะ
เจอหนูไม่อยากเจอเขานะ
ไม่อยากอะไรนะลูก
เจอเขาเพราะว่าเรื่อง ไม่รู้
ไม่อยากจัดคืออะไร
จัดแปลว่าตอนที่มี คนนะ เติม ดาวตอนที่ มีคน ลองกินอาหารแต่ว่าตอนนี้เป็นของปูเป็น กินอะไรนะกินเนื้อของเราแล้วก็เขาก็เริ่มแล้วก็หนูไม่อยากจะเฉาเลย
โอเคโอเคโอเค
ชิงจีเจ